ที่จังหวัดพังงาครับ ชาวทุ่งคาโงกสืบสานประเพณีลอยเรือส่งเสบียงให้บรรพบุรุษและสะเดาะเคราะห์ในช่วงเทศกาลลอยกระทง และเปิดตลาดนัดสีเขียวคลองบางกัน ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านบางกันหมู่สี่ตำบลทุ่งคาโงกอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวชยาวงศ์นายอำเภอเมืองพังงาพร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดพังงา คณะผู้บริหารพร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่ ร่วมสืบสานประเพณีลอยเรือและทำบุญหมู่บ้านในช่วงเทศกาลลอยกระทง โดยชาวบ้านใช้ทางหมากหรือกาบหมากที่ท้องถิ่นทางใต้เรียกว่า ตอกหมาก มาพับกลัดเป็นรูปเรือแล้วใส่สิ่งของต่างๆ ประดับดอกไม้ให้สวยงามนำไปลอยในลำคลอง ตามความเชื่อว่าเป็นการส่งเสบียงอาหารไปให้กับบรรพบุรุษ พร้อมกับสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองและหมู่บ้าน โดยในวันนี้ได้มีการเปิดตลาดนัดสีเขียวคลองบางกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะเปิดขายสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นในทุกวันอาทิตย์ครับ
นางเสมอใจสุขารมกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพังงา ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าประเพณีลอยเรือของชาวบ้านบางกันนั้น มีการอนุรักษ์สืบสานมานานแล้ว เกิดจากความเชื่อของคนในชุมชน ด้วยลักษณะของพื้นที่ในชุมชนที่มีลำคลองสองสาย ไหลมาจากเทือกเขากระทะคว่ำไหลมาบรรจบกันที่บ้านบางกัน ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะก็เชื่อว่าเป็นทางผีผ่าน หรือที่เรียกว่าทางสามแพร่ง ไม่เป็นมงคลทำให้ผู้คนล้มป่วย และเสียชีวิตคราวละจำนวนมากค่ะ จึงได้มีแนวคิดร่วมกันว่าในเดือนของ สิบสอง ขออภัยค่ะในเดือนของ สิบสอง ทุกของทุกปี หมู่บ้านควรจัดประเพณีลอยเรือ เพื่อส่งเสบียงอาหารไปให้กับบรรพบุรุษผ่านทาง เรือเอี้ยมจุนที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ หรือทำจากกาบหมากนั่นเองค่ะ ก็ได้ลอยไปในลำคลอง ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์เพื่อให้โรคภัยไข้เจ็บ หมดไปกับครอบครัวและหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ